ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะคะจากทางด้านของสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องของกฎหมายนะคะให้กับคุณผู้ฟังสวพเก้าหนึ่งรวมถึงเป็นที่ปรึกษาด้วยเพราะฉะนั้นท่านใดมีปัญหาเรื่องของคดีความต่างๆตอนนี้สามารถพูดคุยกันได้เลยนะคะที่หมายเลขหนึ่งหกสี่สี่แล้วก็ศูนย์สอง
ค่ะ
เก้าสี่หนึ่ง ศูนย์แปดสี่เจ็ดถึงห้าศูนย์ค่ะวันนี้นะคะเช่นเคยค่ะกับคุณนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์ท่านเป็นนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยแล้วก็อาจารย์เชิดชอเชื้อสมบูรณ์นะคะรองนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยวันนี้ทั้งสองท่านยังอยู่กับเรากับช่วงเก้าหนึ่งรู้ทันรู้ทางค่ะ
ถนนเพลิน
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง
สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีคุณปิยดาคุณออนิกาครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้เจอปัญหาเรื่องฝนบ้างไหมคะในการเดินทางค่ะ
พอดีเพิ่งกลับมาจากงานศพที่วัดพระศรีนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่รัชโยธินก็ตกหนักประมาณสิบนาทีแล้วครับ
โอ้ยังอยู่บนรถกันอยู่เลยทั้งสองท่านใช่ไหมคะ
อ๋อกลับมาถึงเซฟเฮาส์เพื่อทำงานแล้วครับ
อ๋อแหม
อืม
กลับมาถึงเซฟเฮาส์แล้วเรียบร้อยนะคะ
ต้องอยู่ใน safe house ด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ
ต้องอยู่ฮะอยู่ที่พิชิตนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตอาจารย์ทั้งสองท่านขอสลับสายโทรศัพท์สักนิดนึงนะคะเพราะว่ายังมีสัญญาณแทรกกันอยู่เล็กน้อยนะคะเดี๋ยวทีมงานจะ
เชิญครับเชิญครับ
ดำเนินการในการที่จะเปลี่ยนสลับสายกันนะคะเพื่อ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ
เชิญครับ
ชัดเจนครับสัญญาณชัดเจนครับ
ค่ะ
ค่ะนะคะเริ่มต้นด้วยคำถามฝากจากคุณสุวัฒน์เลยนะคะที่ฝากถามเข้ามาค่ะ
ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
คุณสุวัฒน์เนี่ยเขาฝากถามมาอย่างนี้นะคะ บอกว่าเป็นเซลแมนอยู่บริษัทแห่งหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยลาออกมา แล้วก็เป็นหนี้บริษัท แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเป็นหนี้ด้วยประมาณหลักแสน แล้วไปทำงานที่บริษัทอื่น เขาแจกใบปลิวค่ะอาจารย์ว่าตัวเองเนี่ยได้ขโมยของ แล้วเก็บเงินลูกค้ามาใช้เอง คุณสุวัฒน์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นอย่างที่ในใบปลิวนั้น ตอนนี้เนี่ยลาออกจากบริษัทนั้นแล้ว เขาก็เลยยังไม่ได้ฟ้อง ก็คืออยากจะถามว่าจะฟ้องกลับได้ไหม
ค่ะ
เอาครับท่านอาจารย์เจ้าชอครับผม
ค่ะ
เอ่ออย่างนี้นะครับเรื่องของการแจกใบปลิวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เอ่อมันทำให้เราได้รับความเสียหาย
อืม
คือต้องมองอย่างนี้ก่อนนะครับว่า
ค่ะ
เอ่อถ้าเราจะพิจารณาเรื่องราวใดๆต้องดูว่ามีการกระทำอะไรเกิดขึ้น และการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความผิดหรือไม่
ค่ะ
นะครับการกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับมีการแจกใบปลิว
ค่ะ
คำถามมีว่าหนึ่งใครเป็นคนแจกใบปลิว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ต้องถือว่าถ้าคนแจกคือคนได้เป็นคนเริ่มกระทำการทีนี้การกระทำของเขาในเนื้อหาในใบปลิวเนี่ย นะครับมีการกล่าวหาหรือให้ร้ายเรา นะครับอย่างนี้เนี่ย เราจะตกเป็นผู้ได้รับความเสียหาย
ค่ะ
ทีนี้คำถามว่าในใบปลิวนี้เรารู้ไหมว่าใครเป็นคนกระทำ เมื่อเรายังไม่รู้ผู้กระทำความผิดเนี่ย เราเป็นผู้เสียหายแต่เราไม่รู้กระทำความผิดเนี่ยเราก็ ไปแจ้งความได้ ก็คือการที่เราจะไปร้องทุกข์นะครับแล้วก็กล่าวโทษว่ามันมีการกระทำเช่นนี้เกิดขึ้นทีนี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
การร้องทุกข์กล่าวโทษในเรื่องเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าในเนื้อหาในใบปลิวกล่าวหาเราแล้วมันไม่ตรงกับความจริงอันนี้มันก็เป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทเรา นะครับเป็นการเรื่องหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทมันก็มีความผิดในทั้งทางอาญาและทางแพ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับทางทางอาญาก็คือหมิ่นประมาท ทางแพ่งก็คือกล่าวไขข่าวแพร่หลายให้เราได้รับความเสียหายซึ่งเป็นความผิดทางละเมิด
ค่ะ
แต่เราจะต้องรู้ว่าใครเป็นผู้กระทำตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับเราก็ต้องไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้ที่สถานีตำรวจครับเพื่อให้ตำรวจเขาดำเนินการ
อืม ค่ะ อืมค่ะแล้วหลังจากที่เราไปแจ้งแล้วเรียบร้อยเนี่ยคือในลักษณะคดีแบบนี้เนี่ยเรื่องจะไปถึงชั้นศาลหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ครับ เรื่องจะไปถึงชั้นศาลก็ต่อเมื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนรู้ตัวผู้กระทำความผิด
ค่ะ
ค่ะ
และจับตัวผู้กระทำความผิดนั้นนะครับส่งฟ้องศาลพนักงานอัยการก็จะทำหน้าที่ดำเนินคดีให้กับเรา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าเราทราบว่าเป็นบริษัทก่อนหน้านี้ที่เราลาออกมาล่ะคะอาจารย์
เราทราบว่าเป็นบริษัทเนี่ยนะครับแต่เราไม่ทราบว่าใครคือผู้กระทำครับ
ค่ะ อืม
บริษัทเนี่ยนะครับถ้าเราพูดถึงบริษัทเนี่ย คนที่รับผิดชอบในในบริษัทก็คือกรรมการผู้จัดการบริษัท
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่มันก็รับผิดชอบไปในทางแพ่งถ้าถ้าบริษัทเป็นคนทำนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ในทางอาญาเนี่ยคำถามมีว่าใครจะเป็นคนทำเราต้องรู้ตัวผู้กระทำ
อืม
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในคดีอาญาเนี่ยบุคคลที่ต้องรับผิดในทางอาญาเราจะต้องรู้ตัวคนที่เป็นคนกระทำ
ค่ะ
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงจะต้องเดินทางไปแจ้งความก่อนนะคะในเบื้องต้นนะคะส่วนคุณพยอมเห็นบอกว่าจะถามเกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องหย่านะคะสวัสดีค่ะคุณพยอมคะ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เออคือผมมีปัญหาหน่อยนะคือผมมีภรรยานี่ได้มีภรรยาแต่ภรรยาผมเนี่ย เขามีลูกมาแล้วตอนเขาก็แต่งงานมาแล้วนะแล้วเขาเลิกกันไปแล้วเขาได้กับผมเนี่ย ทีนี้ว่าทางทางทางลูกเขามีมีมีภรรยาใหม่เขามีลูกเหมือนกันแต่เลิกกันมานานหลายปีแล้วแต่ที่ผมจะไปขอให้ภรรยาหย่าแต่รู้ให้ให้เด็กขาดเขาจดทะเบียนกันอยู่
ค่ะ
ภรรยาผมจะได้กับลูกกับผมคนหนึ่งแต่นี้เขารู้เขาจะเรียกเงินผมผมก็เลยไม่ให้ไม่ยอมไม่ไม่อยากคือ
อ่า
ผมก็ไม่ให้ไงผมจะทำไงดีฮะไปตอนนี้ทะเบียนสมรสมันยังคาอยู่เงี้ยมันก็เลยมีปัญหาอยู่อยากจะถามว่าจะทำไงดีครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ อาจารย์มีข้อแนะนำยังไงดีคะเพราะว่าจะให้อีก
คุณพยอมครับ
ค่ะ
ต้องพูดกันอย่างนี้คุณพยอมอยากหย่า เหตุหย่าของคุณพยอมคืออะไร ถ้าเขตหย่าคุณพยอมก็คือว่าเหตุในการที่เราจะ
คุณพยอมคะ
ครับ
คุณคุณพยอมต้องฟังคำคำตอบจากทางโทรศัพท์นะคะเพราะว่าถ้าเปิดวิทยุนี่จะสะท้อนนะคะเพราะนั้นปิด
ครับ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  ครับครับครับ
วิทยุก่อนค่ะ
ครับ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 
ค่ะ คุณคุณพยอมอ่า
ครับ
คนที่อยากหย่าก็คือเป็นภรรยาปัจจุบันนี้อยากหย่ากับสามีเก่าของเขาใช่ไหม
ไม่ไม่ผมย้ายเขาย้ายขาดยังจะได้จบจบกันไปบางเรื่องมันยังไม่หย่าที่มันก็ยังคาราคาตายอยู่เนี่ย
อ
อ๋อหมาย
ทางนู้นเขา
ืม
ถึง
ก็มีใหม่เราก็มาอยู่ภรรยาผมก็มีใหม่มีลูกกับผมคนหนึ่งแล้วเขาก่อนที่แต่งงานกับผมเนี่ยก็มีมาแล้วสองคนลูกเขาเลิกกับแฟนเขาไง
ค่ะ
แล้ว
อืม
อืม
ใบทะเบียนเขาจดทะเบียนรถ จดทะเบียนรถกันอยู่ก็ยังไม่ยอมหย่าให้อ่ะทางนู้นอ่ะ
ค่ะ
อ่า
คุณพยอมอยากจะให้ภรรยาเนี่ยหย่ากับสามีเก่าให้เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ครับนะ
คุณพยอมกับภรรยาก็จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขเนาะนะคะ
อ่าค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวฟังอาจารย์คำแนะนำนะคะ
ครับผม ครับ
เออเรื่องนี้
อาจารย์แจ๊ชอเชิญค่ะ
ครับเรื่องเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะคุณพยอม ไม่ต้องไปถึงโรงถึงศาลแล้วครับคุณพยอมไปคุยกันให้ดีๆนะครับเพราะว่าเมื่อไปถึงโรงถึงศาลแล้วเนี่ยบาดหมางกันเปล่าครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นความตกลงร่วมกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับหรือสามหรือสี่ฝ่ายก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนเนี่ยเข้าใจสถานะของตัวเองดีอยู่แล้วเป็นแต่เพียงว่าไปนั่งพูดคุยกันได้ให้เขาเป็นที่เข้าใจ ถ้าไปใช้ต้องใช้ต้องเรียกว่าถ้าไปใช้ความรุนแรง คือมีรายการที่จะไปดำเนินการหรือไปพูดว่าเราจะดำเนินการในทางในทางการฟ้องร้องเนี่ย มันจะทำให้เรื่องมันยิ่งเยินเยอะเพราะความต้องการของทุกฝ่ายเนี่ยอยากเรียนตรงๆนะครับทุกฝ่ายก็ภาษาภาษาสมัยใหม่ก็บอกทุกฝ่ายรักษาฟอร์ม
ค่ะ
ความจริงไม่มีฟอร์มหรอกครับใครในกอคุณพยอมอยากอยู่กับใครคุณพยอมก็บอกกับคนคนนั้นแล้วก็บอกกับคนคนนั้นว่าไปดำเนินการได้เสร็จสิ้นส่วนตัวคุณพยอมก็ไปดำเนินการในส่วนคุณพยอมให้เสร็จสิ้นเรื่องนี้แค่นั้นครับเพราะว่าถ้าไปสู่ศาลเนี่ยนะครับเหตุของการฟ้องหย่าเนี่ยมันจะยิ่งทำให้
อืม อืม ค่ะ
ทุกฝ่ายเนี่ยมีปัญหานะครับแล้วเรื่องมันกระทบกระเทือนไปถึงลูกของแต่ละคนด้วยเรามี
ค่ะ
อืม
เหตุฟ้องหย่าลูกเราก็ถามว่าที่พ่อกับแม่หย่ากันเพราะอะไรเพราะพ่อก็จะไปมีใหม่ไอ้แม่ฟ้องถูกแม่ถูกฟ้องหย่าเพราะแม่ก็จะไปมีใหม่ขอให้คิดถึงลูกนะครับ
อืม
ค่ะ
อืมนะคะคุณพยอม
ครับ
ไปพูดคุยกันก่อนดีกว่านะคะ
คุยกันเรียบร้อยนะครับก็ต่างคนต่างมีลูกเขาก็มีใหม่แล้วมีลูกผมมาอยู่ผมก็มีลูก
ก็คือยังตกลงกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ก็จะเรียกเงินผมที่หย่าให้ก็ถึงจะเรียกเงินผมทางฝ่ายผู้ชายผมไปแฟนเก่าแฟนผมนะเขาบอกว่า
อืม อาจารย์คะ กรณีที่คือคุยกันแล้วแต่ว่าตกลงกันไม่ได้ปรากฏว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอ่อก็คือสามีของภรรยาเนี่ยก็
เขาเรียกรับ ฮะเขาเรียกรับเงิน
เรียกเรียกเงิน เรียกเงินอย่างนี้จะทำยังไงดีคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ
คำถามนี้ว่าเขาเรียกเงินค่าอะไร
ค่าหย่าให้ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ค่าหย่าให้เนี่ยผมผมเรียนอย่างนี้ครับคุณพยอม
ค่ะ
คุณพยอมไปผิดลูกผิดเมียเขานะครับ ถ้าผมใช้คำพูดอย่างนี้แหละครับเราต้องพูดกันเรื่องตรงไปตรงมานิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
การที่เขามีสามีภรรยาอยู่แล้วคุณพยอมมีสามีภรรยาอยู่แล้วภรรยาคุณพยอมมีสามีภรรยาอยู่แล้วหรือคู่มันสลับคู่กัน
อืม
นะครับมันไปสลับคู่กันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคำถามมีว่าไอ้นี่เนี่ยถ้าจะพูดกันให้ชัดเจนตามธรรมะเนี่ยต้องถือว่าผิดลูกผิดเมียกาเมศีลข้อสามเลยนะครับ
ค่ะ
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 แล้วจะเอาศีลข้อสามมาแล้วมาบวกกับในทางโลกนี่นะครับคือคุณเนี่ยมีเหตุอันควรจะหย่าด้วยกันทั้งคู่เพราะผิดประพฤติตนเป็นชู้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายเสียหายครับเชื่อผมนะครับกลับไปคุยกันใหม่
อืม นะคุณพยอม
นะคะคุณพยอม ลองดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าถึงดำเนินการถึงขั้นศาลแล้วศาลก็ต้องประนีประนอมก่อนอยู่ดีเหมือนกันนะคะคุณพยคุณพยอมลองกลับไปคุยกันในครอบครัวก่อนนะคะ
ครับ
คือคือ
แล้วจะ
มันมันไม่ได้แล้วทะเลาะกันมาแล้วอะ
เดี๋ยวรอใจเย็นๆกันอีกสักนิดนึงแล้วก็ค่อยหันหน้าเข้าหากันใหม่อีกทีนึงดูดีไหม
อืม
คือ
คะ
คือลูกสาวของภรรยาผมสองคนอยู่กับตากับยายอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ทางแฟนใหม่คนนี้ทางแฟนเก่าเขาก็มีภรรยาใหม่เขาไม่รู้อีกแล้วอ่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วภรรยาของคนนี้ก็มีลูกกับผมอยู่ด้วย
ค่ะ อ่าเอาอย่าง
ค่ะ
ผมก็
นี้คุณพยอมคะลองกลับไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งโดยอ้างเหตุผลอย่างที่อาจารย์บอกคือลูกอ่ะทั้งสองฝ่ายแน่นอนว่าเจ็บปวดด้วยกันทั้งคู่
ครับ ครับ ครับ
ใช
นะคะลองใช้ลูกเข้า
่
ครับ
มาเป็นที่ตั้งนะ
ครับ
แล้วก็ค่อยใช้เรื่องอย่างอื่นเนี่ยมาคุยกันดีกว่านะ
ครับครับ
เนาะจะได้ไม่เป็นปม
คะ
ครับ
กับตัวน้องๆด้วยนะคะคุณพยอม
ค่ะ
ครับ ครับครับครับ
ลองใจเย็นๆคุยกันนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ ต้องบอกว่านี่ก็เป็นปัญหานะคะของครอบครัวที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะอาจารย์คะ
ครับ
ใช่ครับ
ต้องต้องขอบคุณทั้งสองสาวอย่างยิ่งนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยผมขอขยายความสั้นๆนิดหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
มันเป็นปัญหาอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมปัญหาซ้ำๆปัญหาเดิมๆแล้วก็เราก็จะพูดคล้ายกับของเดิมที่เราพูดกันคือบอกว่าต่างคนต่างถือทิฏฐิมานะนะครับแล้วก็บอกว่าเอาเรื่องไปสู่ศาล
ค่ะ
ค่ะ
สมมุตินะครับอุทาหรณ์อย่างกรณีเรื่องของเมื่อสักครู่เนี่ยครับต่างคนต่างเอาไปแฉกันในศาล
ค่ะ
เหตุเหตุของการที่จะไปดำเนินการฟ้องหย่านะครับฝ่ายชายก็อ้างว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีชู้
อืม
ค่ะ
คือไปมีสามีใหม่ไอ้ฝ่ายผู้หญิงก็ต่อสู้มาว่า คุณนั่นแหละเป็นชู้เพราะคุณก็ไปมีภรรยาใหม่
อืม
ค่ะ
คำถามมีขึ้นว่า ลองลองทั้งสองสาวเนี่ยนะครับลองลองลองสมมุติว่าคุณเป็นศาลเนี่ยผมว่าทั้งสองท่านก็จะเรียกของทั้งสองฝ่ายมาเข้าห้องคนละห้องแล้วก็ดูด้วยกันทั้งคู่ถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ศาลบอกว่าเอ้ยคุณเองคุณก็อยู่กันดีๆคุณเมื่อคุณประสงค์จะไปมีใหม่อีกฝ่ายหนึ่งก็ประสงค์จะมีใหม่ทำไมคุณไม่ไปตกลงกันให้ดี
อืม
ถูกไหมครับเรื่องมหาศาลนี่หมายความว่าไงจะเอาศาลเป็นที่ซักย้อมใช่ไหม
ค่ะ
เอาศาลเป็นที่ฟอกความถูกต้องของพวกคุณทั้งนั้นที่พวกคุณทำอะไรซึ่งมันน่าจะไม่ถูกต้องใช่ไหม
อืม ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยขออนุญาตพูดตรงไปตรงมานะครับว่าอย่าให้ไปลบโลงลบศาลเลยครับ
ค่ะ อื
ค่ะ
ผมผมผมขออนุญาตต้องต้องพูดตรงไปตรงมาครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่คิดจะสมัครเลือกตั้งเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวคะแนนเสียงแต่ว่าต้องขอพูดตรงไปตรงมานะครับว่า
ม ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยมันทำให้แล้วผมเรียนอีกนิดนึงนะครับว่าศาล ศาลเยาวชนเนี่ยนะครับหรือศาลครอบครัวเนี่ยนอกจากมีผู้พิพากษาหลักแล้วเนี่ยจะมีผู้พิพากษาสมทบ ผู้
ค่ะ
ค่ะ
พิพากษาสมทบเนี่ยนะครับคุณแจก็คือคนที่ทรงคุณวุฒิที่เลือกมา
ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นผู้ที่สมมุติว่าเอาผู้พิพากษาสมทบท่านเป็นผู้หญิงแล้วท่านผ่านโลกมาท่านเข้าใจปัญหาอย่างนี้มานะครับท่านก็จะขึ้นธรรมะเทศให้ฟังครับ
ค่ะ อื
อื
ม
ผมว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันแล้วเราลองคิดดูว่าลูกเราจะคิดเช่นไร
ม
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเองครับ
ค่ะ
อืม เพราะต่างคนต่างก็มีลูกเหมือนกันนะคะอาจารย์เนาะอย่างที่บอกว่าถ้าเราเอาลูกเป็นที่ตั้งแล้วก็คิดถึงเขาให้มากๆต่างอย่าง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
น้อยเนี่ยต่างคนต่างก็มีใหม่แล้ว
ครับ
มีลูกเหมือนกันแล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่าคุยกันได้ก่อนในครอบครัวเนี่ย
ครับ
ก่อนจะถึงศาลเนี่ยน่าจะจบลงด้วยดีนะคะอาจารย์เนาะ แต่ยังไงก็เอาใจช่วยแล้วกันนะคะสำหรับคุณพยอมนะคะ
ครับครับ
มีอีกหนึ่งคำถามค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
คุณสุวรรณค่ะ ถามมาบอกว่าให้ผู้เช่าเนี่ยเช่าบ้าน โดยไม่มีสัญญาเช่า ขณะนี้เนี่ยต้องการจะขายบ้าน จึงอยากจะให้ผู้เช่าเนี่ยย้ายออก แต่ผู้เช่าไม่ยอมย้ายออกค่ะอาจารย์ค่ะ
โอ้เรื่องนี้ครับ
แต่ได้แจ้งผู้เช่าล่วงหน้าแล้วสามเดือนด้วย จะทำยังไงดีคะอาจารย์
อันนี้ต้องท่านนายกนรินทร์พงศ์เลยครับ
ค่ะ
ครับเอ่อกรณีแบบนี้ที่คุณสุวรรณถามมาเป็นกรณีที่เป็นการเช่าโดยไม่มีสัญญาเช่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าต่างคนสมยอมกันที่จะให้อยู่ร่วมกัน แต่มาวันหนึ่งผู้ให้เช่าบอกว่าต้องการบ้านคืนอย่างเงี้ยนะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ก็ต้องออกหนังสือทวงถามบอกกำหนดระยะเวลานะครับ ให้ผู้เช่าเนี่ย ขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกไปในกำหนดที่ ตามแต่เห็นสมควรนะฮะ
ค่ะ
แต่จากข้อเท็จจริงอันนี้มีสามเดือนแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะอาจารย์สามเดือนแล้วค่ะ
อ่าสามเดือนถ้าพ้นแล้วนะครับทางผู้เช่ายังไม่ออกจาก อ่าห้องเช่าเนี่ยทางคุณสุวรรณก็ดำเนินการฟ้องขับไล่นะครับ
อ๋อฟ้องขับไล่ได้เลย
ต้องใช้ ต้องฟ้องขับไล่ครับเนื่องจากต้องใช้สิทธิทางศาลนะฮะ
ค่ะ
นะครับคุณสุวรรณจะจะออกโนติสสามเดือนแล้ว
ค่ะ
อยู่ดีๆจะเข้าไปล็อกประตูบ้านเขาหรือจะเข้าไปในบ้านเขาโดยไม่โดยเขาไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นความผิดฐานบุกรุกนะฮะนะครับ
อ
อ๋อ อย่างน้อืยต้อง
ม
ฉะนั้น
มีหมายศาลก่อนอย่างนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
ต้องฟ้องต้องฟ้องบังคับคดีหมายถึงฟ้องขับไล่และให้ศาลออกคำพิพากษาและออกคำบังคับให้ตัวผู้เช่าออกจากที่เช่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เมื่อถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยกรณียังไม่ออกอีกเนี่ยก็มีสิทธิจะให้ศาลออกหมายจับไล่ ผู้เช่าและบริวารออกจาก ที่เช่าได้โดยโดยถูกกฎหมายนะคืรับ
อ ม ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ
มาถึงคำถาม
แต่
ค่ะ
ครับเชิญครับเชิญครับเออผมอนุญาตอนุญาตต่อนิดนึงคืออย่างนี้ฮะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ผมผมกลัวกรณีสุวรรณเนี่ยใจร้อนแต่ว่าเข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้เป็นเจ้าของบ้านแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าถ้าสามเดือนไม่ออกก็ ไปทุบประตูเขาไปล็อกกุญแจบ้านเขาอย่างเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเกิดกรณีที่ผู้ให้เช่าเนี่ยเข้าใจว่าสิทธิของตัวเองมีอยู่ตลอดเวลาในฐานะเจ้าของบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อสามเดือนไม่ออกก็ทุบบ้านเขาเข้าไปหรือให้ใครไปรื้อบ้านเขาเข้าไปเนี่ยอย่างนี้จะมีความผิด
อืม
อาญากลับมาซึ่งจากการที่เป็นเจ้าของบ้าน และจะต้องถูกฟ้องในกรณีเป็นจำเลยในคดีนี้ด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะอาจารย์ก็คือ
ครับ
ต้องดำเนินการตามกฎหมายเนาะอย่าใจร้อนนะคะ
อ่าอย่าเข้าใจว่าเราเป็นเจ้าของบ้านตามโฉนดที่ดินแล้วเราจะมีสิทธิ์นะ
ค่ะ
โอ้ทำอะไรก็ได้อันนี้ไม่ใช่เลยนะคะ
ครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ครับครับผม
ค่ะคำถามคุณฤทธิชัยค่ะบอกว่า
ครับ
เอ่อถ้าพี่สาวถ้าในกรณีพี่สาวเป็นผู้จัดการมรดกค่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีการแบ่งสมบัติกันเนี่ยนะคะเอ่อมารดาตอนนี้ถึงแก่กรรมไปแล้วสองปีค่ะแต่ว่าพี่สาวเนี่ยได้นำมรดกชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นที่ดินหนึ่งแปลงซึ่งตอนนี้ยังเป็นชื่อของมารดาอยู่เนี่ยนำไปขายค่ะแต่ปรากฏว่าพี่น้องเนี่ยไม่ยินยอมก็เลยอยากจะถามว่าสามารถฟ้องร้องพี่สาวเพื่อทำเรื่องแบ่งมรดกได้หรือเปล่าคะ
เชิญท่านอาจารย์ครับ
เอ่อเรื่องนี้เป็นอย่างนี้ครับคุณฤทธิชัย ประเด็นข้อที่หนึ่ง พี่สาวเป็นผู้จัดการมรดก ตามกฎหมายเนี่ยนะครับผู้จัดการมรดกจะต้องดำเนินการจัดการมรดกหลังจากที่ศาลได้มีคำสั่งตั้งเป็นผู้จัดการมรดกให้เสร็จสิ้นเสียภายในหนึ่งปี
ค่ะ
ค่ะ
หากไม่สามารถทำให้เสร็จสิ้นก็ไป เสนอต่อศาลเพื่อขอขยายระยะเวลาได้
ค่ะ
ทีนี้กรณีมีว่าเมื่อพี่สาวเนี่ยนำที่ดินนะครับในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกออกไปจำหน่ายจ่ายโอนคือเอาไปขายหนึ่งแปลงคำถามมีต่อไปว่าเรื่องนี้เนี่ยเขามีสิทธิ์ขายได้ไหมมีสิทธิ์นะครับในฐานะที่เป็นผู้จัดการมรดก เขาอาจจะบอกว่าเขาขายแล้วเพื่อที่จะเอาเงินที่ได้จากตรงนี้มาแบ่งกัน
อ๋อ ค่ะ
ที่จะเป็นข้อตกลงกันเพราะฉะนั้นคุณฤทธิชัยจะต้องไปคุยกับพี่สาวอย่างนี้ครับว่าข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับในการจัดการเนี่ยพี่สาวเนี่ยเป็นผู้จัดการก็จริงแต่ทายาททั้งหมดจะต้องรวมตัวกันนะครับแล้วก็ไปพูดกับทาง ผู้จัดการว่าคุณจะต้องจัดแบ่งมรดกเสีย นะครับแล้วก็จัดการจัดการด้วยด้วยด้วยตัวเองก่อนแต่ถ้าเผื่อว่ามันไม่จัดการไปตามนั้นตามความประสงค์ของทายาททั้งหมดนะครับเราก็จะต้องไปยื่นคำร้องต่อศาล
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็บอกกับศาลอย่างในกรณีเช่นนี้สมมุตินะครับว่าการจัดการของพี่สาวไม่เป็นไปตามข้อตกลงของทายาท
ค่ะ
หรือไม่ได้หรือคิดว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมทายาททั้งหมดเองก็ต้องไปรวมตัวกันเพื่อยื่นคำร้องต่อศาล หนึ่งขอถอดถอนผู้จัดการมรดกโดยอ้างเหตุว่าผู้จัดการมรดกพี่สาวเนี่ยจัดการมรดกให้ไม่เป็นไปในทางกำหนดและไม่เป็นไปตามความยุติธรรมตาม
ค่ะ อืม
ต้องไปร้องที่ศาลครับ
ไปนั้นลองดำเนินการตามขั้นตอนที่อาจารย์ได้แนะนำ
ผมผมผมขออนุญาตเสริมเสริมสักนิดนะฮะเสริมสักนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ ได้ค่ะท่านนายกคะ
ในประเด็นที่ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าไม่ได้บริหารตามสัดส่วนของทายาทโดยธรรมที่จะได้ในสัดส่วนตามกฎหมายนะครับ กรณีคำถามคุณวิชัยถามว่าถ้าพี่สาวขายไปเลยแล้วยักย้ายไปตัวเองอะเห็นไหมเอาไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ตัวทายาทคุณวิชัยกับผู้ที่มีสิทธิ์ที่รับมรดกมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องฐานยักยอกทรัพย์มรดกของเขาได้นะฮะ
อืม
นะครับสามารถจะฟ้องคดีอาญาดำเนินการกับพี่สาวในฐานะยักย้ายถ่ายเทมรดกที่ไม่มาแบ่ง กันตามสิทธิทายาทโดยธรรมนะครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ดำเนินการได้เลยนะครับครับ
นะฮะ ตามวิธีด้วยกันนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะนะคะมีคำถามเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะคะจากทางด้านของคุณวัฒนา
ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นเรื่องของการไป ดาวน์รถนะคะเชิญค่ะคุณอนิกาค่ะ
ดาวน์รถ ค่ะ คุณวัฒนาค่ะอาจารย์บอกว่าตัวเองเนี่ยได้รับใบปลิวจากเต็นท์รถ
ครับ
แล้วก็มีรายละเอียดว่าให้ดาวน์รถได้ในวงเงินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็เลยไปกู้เงินมาค่ะอาจารย์ เก้าหมื่น
ครับ
บาทแล้วไปติดต่อกับเต็นท์รถเพื่อที่จะวางเงินมัดจำแล้วก็ดาวน์รถออกมา
ครับ
เซ็นสัญญาหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
ครับ ครับ
รอเพียงแค่ให้รถเนี่ยมาอย่างเดียว หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ทางเต็นท์รถก็โทรมาแจ้งว่าต้องไปตกลงกันใหม่
ครับ
เพราะวงเงินดาวเนี่ยเป็นเงินเพียงแค่เป็นเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะเพิ่มมาอีกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นยี่สิบ
อ่าเพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องทำยังไงคะอาจารย์
อืม
ครับอย่างนี้เป็นเรื่องของข้อกำหนดที่ระหว่าง ผู้ผู้ที่จะขายรถเนี่ยที่กำหนดตัววงเงินดาวจะเห็นว่าท่านอาจารย์เชษฐ์ได้เคยบอกแล้วว่าคำโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นคำโฆษณาที่ไม่ชัดเจนเพื่อมีมูลเหตุชักจูงใจให้ผู้ได้ดูเนี่ยเข้าไปดูสินค้าตรงนั้นถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันลักษณะชวนเชื่ออย่างเงี้ยนะฮะแต่พอเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยกับเพิ่มจากอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็เป็นเจตนารมณ์ที่ผู้ขายหรือคนที่ทำไฟแนนซ์เนี่ยต้องการเงินดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เขากำหนด นะครับถ้าเราไม่มีจำนวนตามที่เป็นเงินดาวน์ให้เขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ขายรถเรา
อืม อืม
นะครับตรงนี้เป็นลักษณะคือการโฆษณาหนึ่งส่วนเป็นการโฆษณาตามสื่อต่างๆก็จริงแต่เมื่อเข้าไปทำนิติกรรมกับ ผู้กรณีตรงๆเนี่ยก็คงต้องยึดหลักการที่เขากำหนดในการที่จะทำให้นิติกรรมสัญญานั้นเกิดขึ้นได้โดยเจตนารมณ์ที่เขาต้องการนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ผมอาจจะต้องอ่านเงื่อนไขให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าสังเกตว่าเออบางทีบอกว่าจำนำรถได้มาถึงบอกว่าอ้าวคุณคุณติดไฟแนนซ์อยู่หรือเปล่าถ้าคุณติดไฟแนนซ์อยู่เขาก็ไม่ให้คุณจำนำรถประมาณนี้เห็นไหมครับ
ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องเงื่อนไขที่เราต้องศึกษาให้โดยละเอียดก่อนนะครับอย่างนี้ไม่พฤติกรรมก็ไม่เป็นลักษณะฉ้อโกงทรัพย์เนื่องจากว่าเราก็ยังไม่ได้รับรับรถเนื่องจากว่าเราไม่ได้ปฏิบัติตามจำนวนเงินดาวที่เขาต้องการนะครับ
อืม อืม อืมนะคะเอ่อทางคุณวัฒนาเขาก็เลยถามต่อว่าเห็นเห็นบอกว่าทางเต็นท์รถบอกว่าไม่งั้นเนี่ยจะคืนเงินให้อืมตามที่ดาวในครั้งแรก
ครับ ครับ
ก็แปลว่าคุณวัฒนาจะต้องเลือกสองอย่างระหว่างไม่ไม่ไม่ดำเนินการต่อกับรับเงินที่จ่าย
รับเงินคืน ของผู้ขายที่บริสุทธิ์มากนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าคุณไม่สามารถกำหนดเงินดาวตามที่เขากำหนดได้
ค่ะ
คุณก็เอาเงินมัดจำคืนไปนะครับเขาไม่ได้บอกนะว่าเพิ่มอีก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่เพิ่มเขายึดเงินมัดจำอย่างนั้นอย่างนั้นผิด
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าเจตนารมณ์เขาต้องการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามข้อกำหนดเขาจริงๆเราฐานะผู้
โอ้ค่ะ
อ๋อ
ซื้อเราต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขเขาครับผม
ค่ะ
โอ้โห
นะครับ
อาจารย์คะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยคือตอนแรกเราก็มีหลักฐานในใบปลิวอยู่แล้วว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะอาจารย์ มันมันเข้าข่ายการหลอกลวงไหมคะ
ครับ เออตรงนี้ผมคงตอบชัดเจนไม่ได้เพราะลักษณะใบปลิวเนี่ยผมไม่ได้เห็นข้อความจริงๆว่าเป็นอย่างไรนะครับ
อื
อืม
มค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่ถือใบปลิวใบใบหนึ่งแล้วก็ไปอีกใบหนึ่งก็จะต้องเจตนาในการที่จะซื้อรถตามเงื่อนไขผมยังเชื่อมั่นว่าบริษัทที่ขายรถคงมีเจตนารมณ์ตรงนั้นที่จะต้องการให้ลูกค้าดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า
ค่ะ
เขาอาจจะเป็นอย่างนี้ครับผมเสริมท่านนายกรัฐมนตรีคงนิดนะครับในใบปลิวเนี่ยอาจจะเขียนว่า
อืม ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อาจจะมีตัวเล็กๆตรงท้ายใบปลิวก็ได้ว่า
ค่ะ
เงื่อนไขอื่นก็กำหนดไว้ อย่างนี้นะครับหรือจะมีบอกว่าเป็นเงื่อนไขที่ต้องไปติดต่อทางบริษัทเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าว่าตามกฎหมายนะครับใบชี้ชวนโฆษณานี่ต้องพูดในเรื่องจริงและปฏิบัติได้
อืม ค่ะ
แต่ว่าในหลักของการ
อืม
marketing หรือหลักในแผนงานที่เขาไปโฆษณาลงใบปลิวเนี่ยก็อาจจะบอกอย่างนี้นะครับเช่นว่ากู้เงินศูนย์เปอร์เซ็นต์ เขียนเป็นตัวเบ้อเร่อเลยว่าใครมากู้เงินที่เนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็เขียนข้างล่างว่ารายละเอียดเป็นไปตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดอย่างนี้นะครับเราบอกเฮ้ยในใบปลิวคุณบอกศูนย์เปอร์เซ็นต์จะไปถึงพอคุยรายละเอียดแล้วปั๊บเงื่อนไขคือจะต้องเสียสามเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เนี่ยเขาก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าเราอ่านคำโฆษณาหรือคำชี้ชวนเขาไม่ละเอียดเอง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับนี่เท่านั้นเอง
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะคุณวัฒนาคงจะได้รับทราบนะคะคำแนะนำจากอาจารย์ทั้งสองท่านแล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้คือทั้งหมดค่ะในช่วงของเก้าหนึ่งรู้ทันรู้ทางอยากจะให้อาจารย์ทั้งสองท่านได้ทิ้งท้ายฝากถึงคุณผู้ฟังสวพเก้าหนึ่งค่ะ
อาจารย์เจ้าชอครับเห็นอาจารย์มองหน้าผมก่อน เดี๋ยวกลัวจะจริงจะจริงปรัชญาผมไปก่อนอาจารย์เอาไปก่อน
อันนี้ก็ อย่างอย่างนั้นผม happy birthday ดีกว่าครับ
อ่า
ผมผมรู้สึกรู้สึกว่า ขออนุญาตเพราะว่าก็ได้ยินคุณคุณคุณแจงพูดเมื่อสักครู่นะครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็ครบยี่สิบปีนะครับก็ขอ
ค่ะ
ค่ะ
อนุญาตจริงจริงล่วงหน้าท่านนายกนิดนึงว่าผมว่ายี่สิบปีแห่งการทำงานของสวพเก้าหนึ่งเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าด้วยจิตอาสานะครับและผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยการเพิ่มปริมาณของจิตอาสาเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ทุกๆคนมีความสุข นะครับดังนั้นก็ขอให้พวกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับจงเข้มแข็งด้วยพลังกายพลังใจแล้วก็เป็นจิตอาสาร่วมกัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับและเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งกันและกันตามที่สวพได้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 ดำเนินการ ครับก็หวัง
ค่ะ
ค่ะ
ใจเป็นอย่างยิ่งว่า ยี่สิบ ปีนี้มันก็จะเบิกบาน นะครับแล้วก็
ค่ะ
เบิกบานต่อการทำงานนะครับต่อต่อไปครับส่วนเรื่องที่สมาคมทนายความจะไปพบ
ค่ะ
นะครับกับทางสวพเก้าหนึ่งเนื่องใน ยี่สิบ ปีนะก็ต้องขออนุญาตอุบไว้ก่อนครับ
อื
ค่ะ
มจะเหมือนเหมือนจะมีเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนั้นนะคะแม่ขอบพระคุณอาจารย์เชิดชอค่ะ
ครับ ตอนนี้ทางผมแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับผมผมอวยพรในนามของสมาคมทนายความไปแล้วผมคิดว่าเป็นเป็นสุภาษิตทางธรรมแล้วกันนะฮะว่า
ค่ะ
การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐฉันใดนะครับการไม่มีหนี้ก็ย่อมเป็นลาภอันประเสริฐฉันนั้นนะครับ
แหม
สาธุค่ะอาจารย์
พยายามไปกับอาจารย์คนละทางนะคนละทาง
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ ก็เป็นเป็นคำอวยพรที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ครับ
เป็นการเตือนใจด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นหนี้เนี่ยอาจจะมีคดีความตามมาทีหลังก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่
ครับผมครับผม
อืมถูกต้องเลยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอธิการคุณปิยดาครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่
ค่ะขอบพระคุ
ครับ
ะ
ณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง
เกิดพายุ